สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสแบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะเป็นไงกันบ้างครับ เรียนกันมา 4 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนอีกวันเดียวนะครับ ก็ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์กันแล้วนะครับ โอ้โห เอาละครับน้องๆครับ และวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Garry's Mod กันเช่นเคยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ตัวละครนะฮะอีกแล้วนะครับ มากันเยอะอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่กันในเรื่องของ Poppy Playtime Chapter 2 กันอยู่นะครับโอ้โหนะช่วงนี้เนี่ยนะก็เรียกว่าคอนเทนต์ Poppy Playtime นี่เยอะจริงๆนะครับอ่ะนี่นะแต่พูดถึงว่าวันนี้เนี่ยจะไม่เล่นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนที่เขาเคยทำ mod Freddy นะ Freddy Security Breach นะนี่นะพวก mod พวกนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเกมอะไรนะ Hello Neighbor นะนี่ Hello Neighbor ที่มีน้องเคยบอกว่ามีนกตัวหนึ่งที่มันโหดมากนะคือเจ้า Visitor ตัวนี้นะครับอันนี้นะฮะเจ้าของ mod เนี่ยนะเขาก็ได้ทำ mod ที่เกี่ยวกับ Poppy Playtime Chapter 2 เข้ามาเพิ่มนะฮะนี่นะครับก็จะมีตัวละครที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีเป็น bunzo นะ bunzo แล้วก็ Kissy Missy นะครับแล้วก็ Mommy Long Legs นะเป็นเวอร์ชั่น น่าจะเก่งกว่าเดิมนะแล้วก็มีพวกฮักกี้แบบว่าตัวเล็กด้วยตอนที่เราเล่นมินิเกมกันในเกม Poppy Playtime 2 นั่นเองเนี่ยนะก็จะมีพวกนี้หลายสีเลยนะครับอ่ะนะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ map ก่อนนะไล่พวกนี้กลับไปก่อนโอเคนะครับมากันที่ตัวแรกก่อนนี่นะครับโอ้โห bunzo นะสุดท้ายเนี่ยก็ มีคนทำเป็น NPC จนได้นะครับเดี๋ยวขอลองเข้าไปสิงร่างของ bunzo ดูหน่อยซิว่ามันจะมีแอนิเมชันอะไรยังไงให้เราได้ดูบ้างนะครับอ่ะนะ bunzo ช่วยหันหน้ามาหากล้องหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้นะหันไม่ได้นะเดี๋ยวลองคลิกซ้ายกันดูนะครับคลิกซ้ายเป็นไง อ้าวไม่มีอะไรนะครับคลิกขวา เอ๊ะ ไม่มีอะไรเลยนะหรือว่าคุณมาแบบอย่างนี้เฉยๆครับคุณbunzo ไม่มีแอนิเมชันอะไรให้เราดูเลยนะครับ ไหนขอดูแอนิเมชันแบบชัดๆอีกทีหนึ่งโอ้นี่นะฮะมีแค่นี้จริงด้วยนะครับแอนิเมชันมีน้อยมากนะครับอ่ะท่าแรกก็คือท่า idle นะหรือว่าท่ายืนปกติท่าต่อมาเป็นท่าตายนะ อ้าวตายได้ด้วยนะbunzo เอ้ยแล้วทำไมมัน loop แบบนี้เดี๋ยวปิด loop แป๊บหนึ่งนะครับ แต่โอ้นี่bunzo ตายแบบนี้นะแล้วก็มีท่า jump scare เป็นไงครับ โอ้นี่ครับตามที่เราเห็นเลยที่มันจะหล่นมาจากด้านบนนะแล้วมันจะมา jump scare ใส่หน้าเราแบบนี้ แล้วก็ฉาบตีหัวเราตายนะต่อไปก็เป็นท่าวิ่งอ๋อbunzo วิ่งได้นะแล้วก็มีท่าเดินนะเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ สำหรับbunzoเนี่ยเลือดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะมีเลือดอยู่ที่ 15,000 HP นะครับก็ถือว่าทำมาในระดับกลางๆนะฮะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองให้bunzoเนี่ยเขามาทำ jump scare ใส่เราเลยแล้วกันนะจะได้ดูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้วิ่งมาด็อกแดกด็อกแดกเร็วเหมือนกันนะเร็วอยู่นะเฮ้ย เอา โอ้โหเดี๋ยวนะจะดู jump scare นะครับแต่ว่าหน้าเราดันมุดดินไหนเราลองค้างหน้าไว้แบบนี้สิ เอา ไม่ได้ดู jump scare อยู่ดีนะ จะทำยังไงได้บ้างเนี่ยนะเดี๋ยวลองเป็นมุมบุคคลที่3อ๋อนี่นะถ้าเห็นคร่าวๆเนี่ยก็เหมือนเขาก็จะมาทำเนี่ยนะทำ jump scare ใส่เรานั่นแหละอ่ะทีนี้พอไม่มีท่าโจมตีเนี่ยแล้วเขาจะไปสู้กับใครได้นะเดี๋ยวเราลองปล่อย Costume Man มาดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่นะ bunzo บอกว่าไม่ต้องมีหรอกครับแอนิเมชันการโจมตีอะไรนะฮะเพราะผมจะวิ่งเข้าไปใส่ให้คู่ต่อสู้ค้างและทำการ jump scare ทีเดียวตาย เฮ้ยเอาด่าทำเป็นเล่นไปด่าเฮ้ทีเดียวตายจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองส่ง682ดูสิไปครับ เอาโดน อ้าวนี่ด่า bunzo ด่าโดน682งับนะเฮ้ยแต่682เป็นไรครับ ค้างไปเลยหรือเปล่า นะ ปากค้างไปเลยนะครับยังใช้งานได้อยู่ไม่ได้682เราเนี่ย เอาbunzo มาอีกทีหนึ่ง โอ้ต้องให้ไปช่วยขยับหน่อย โอ้นี่ฮะอ้าวโดนตีตูดอยู่นะ682นะ นี่นะ แต่แกก็งับผิดฝั่งนะฮะ โอ้แต่ดูแล้วเนี่ยจระเข้ที่เป็นอมตะเนี่ย bunzo ก็ตีไม่ตายเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเอาตัวละครอีกสักตัวหนึ่งให้bunzo ได้โชว์ฝีมือหน่อยนะเจอคุณลุงโลโต้เข้าไป อ้าวเฮ้ยนี่โอ้โห ทำเป็นเล่นไป โอ้bunzo นะผู้ปราบคุณลุงโลโต้ได้นะ โอ้เราเจอแล้วนะ เราเจอแล้วนะคนที่ปราบคุณลุงโลโต้ได้ โอ้นี่นะฮะน้องbunzo เรานี่เองนะครับโอ้โหนะถึงแม้จะปราบ682ไม่ได้นะแต่ว่าปราบลุงโลโต้ได้นะแล้วถ้าเจอกับชายหัวกลับจะเป็นยังไงนะจะปราบได้หรือเปล่า เอา <laughs> ไม่ไหวนะ นอนเลยนะbunzo บอกงานนี้ยากเกินไปครับพี่สมบอยครับโอ้โหนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะวันนี้เราข้าม step ข้ามธรรมเนียมกันไปเลยนะเราจะลองให้ไปเจอกับท่านเทพอาเลสไปเลยนะจะได้รู้ว่าbunzo เราจะไหวหรือเปล่านะครับไป นี่นะbunzo มาแล้วรอแล้วนะรอท่านเทพเสด็จลงมาก่อนเนี่ยแกก็ลีลาเยอะเลยกว่าจะลงมาแล้วคนนี้ เอาครับท่านเทพว่าไงเจอกับกระต่ายน้อยส่งลงไปเลย เอาไปbunzo โดนเหยียบไปหนึ่งทีตายครับ ไม่ไหวครับbunzo ว่าใหญ่เกินไปครับพี่สมบอย โอเคมากันที่ตัวต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือคิสซี่มิสซี่ เดี๋ยวเจ๊จะเดินไปไหน นี่นะเอ้ยอะไรครับ และทำไมมือต้องเป็นอย่างนั้นด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ย ตั้งท่ากังฟูใส่เหรอเดี๋ยวนะ เอ้คิสซี่มิสซี่เรามือเขาเป็นอะไรครับนั่นนะลำวงเหรอนะ เป็นสาวลำวงหรือเปล่า <laughs> และคิสซี่มิสซี่เองเนี่ยเลือดก็ไม่ได้เยอะเลยนะมีเลือดอยู่ประมาณ 6,500 นะครับโอ้นี่นะแล้วตอนนี้ก็ไปลำไทเก๊กอยู่ที่ริมหน้าผาแบบนี้นะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคิสซี่มิสซี่ก็คือมันไม่ทำร้ายผู้เล่นนะครับนี่นะพี่สบอยปล่อยให้ เป็นตัวละครเนี่ยมองเห็นผู้เล่นแล้วนะถึงแม้เราจะตีมิสซี่คิสซี่มิสซี่ยังไงคิสซี่มิสซี่ก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายผู้เล่นอย่างเราเลยนะต่างจาก bunzo เนี่ยถ้าพี่สบอยเสกมาเดี๋ยวเห็นไหมมันวิ่งมาใส่พี่สบอยยับเลยนะ แต่คิสซี่มิสซี่นี่ไม่เป็นนะฮะ เธอเป็นคนดีจริงๆนะแต่เห็นอย่างนี้ก็อยากรู้นะครับว่าจะมีแอนิเมชันอะไรยังไงหรือเปล่านะนอกจากลำไทเก๊กแล้วก็เดินลำวงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปสิงร่างของคิสซี่มิสซี่ดูนะครับ มาแล้วครับอ๋อเวลาเดินก็จะเป็น นางงามแบบนี้นะชมเอ่ยชมงาม แต่เวลาอยู่เฉยๆเนี่ยแกตั้งท่าไทเก๊กอ๋อ นี่วิชาไทเก๊กมาแล้วนะลำไทเก๊กแล้วถ้ากดคลิกซ้ายจะเป็นไง อ้าวไม่มีอะไรเลยนะเหมือนกันเลยเหมือนกับ bunzo เลยนะกดอะไรไม่ติดเลยนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับที่เราจะต้องมาดูแอนิเมชันจากตรงนี้นะอ่ะดูท่าโจมตีท่าที่1เอ๊ะอะไรครับ ไหน ตบนะตบซ้ายเบาๆตบขวาเบาๆเหมือนไม่ค่อยอยากตบนะฮะตายได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเหมือนลื่นนะคิสซี่มิสซี่เราลื่นอะไรแบะนะตายไปแล้วนะฮะอ่ะในเมื่อเธอไม่ทำร้ายใครแล้วถ้าเกิดเธอโดนทำร้ายก่อนจากตัวละครตัวอื่นจะเป็นยังไงนะส่งใครดีอ่ะเจ้าประจำของเรานะตัวทดลองประจำช่องคอตูแมน หนีหนี คิสซี่มิสซี่หนีครับไม่สู้บอกอย่ามาทำร้ายฉันนะฉันเป็นผู้หญิงนะเราดูคอตูแมนครับวิ่งเข้าไปด้วยความบ้าบอนะ
เออเออเอออย่าไปไหนอย่าไปไหนเออมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาทำความรู้จักกันก่อน
โอ้โหนี่ เดี๋ยวนะ คิสซี่มิสซี่เขาไม่สู้นะคุณคอสตูมแมนคุณก็วิ่งไล่เขาน่าเกลียดจริงๆเลยนะ ดิ เขาตั้งท่าได้อย่างเดียวนะแต่เขาไม่สู้นะ พอแล้วนะพี่คอสตูมแมนนะ
เอ้ยพอแล้วก็ได้ปะโถแค่นี้ทำเป็นเล่นตัว
ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีเหมือนกันนะครับสำหรับคิสซี่มิสซี่นะ โอเคแล้วเราก็จะข้ามมาที่แว็กอวักกี้ก่อนนะก็คือพวกฮักกี้ตัวเล็กๆเหล่านี้นะฮะนี่นะฮักกี้วักกี้พวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวเล็กที่เราจะเห็นได้ในมินิเกมนะในเกม Poppy Playtime นั่นเองนะครับนี่แต่ละตัวเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ 2,500 HP นะครับก็ถือว่าไม่ได้มีเลือดเยอะอะไรนะดูเหมือนว่าคนทำ mod คนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำแอนิเมชันอะไรไว้ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับนี่อย่างที่เราเห็นกันจริงด้วยนะมีอยู่ไม่กี่ท่านะท่าตายนะท่า jump scare ก็คือกระโดดมาใส่เรา <laughs> นี่ไงนี่ไงกระโดดมาใส่เหมือนตอนอยู่ในเกมเลยเอ้ยมีเหวี่ยงด้วยนะนี่เขาจะกระโดดมาใส่เราแบบนี้นะแล้วก็จะทำการ เหวี่ยงอะไรเราสักอย่างเลยแล้วเราก็จะตาย <laughs> เดี๋ยวแล้วตอนแอนิเมชันจบทำไมหน้าเขาไม่ดี หน้าอย่างเกรียนนะฮักกี้ วักกี้เรานะโอ้ยภาพเบลอนะฮะ เดี๋ยวลองให้เจอกับคุณลุงโลโต้อีกทีหนึ่งนะว่าจะ แก้ตัวได้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้เนี่ยไปโดน bunzo ตบสกิ้งเลยนะครับไปครับคุณลุงว่าไงครับคุณลุงโดนจาก Poppy Playtime อีกแล้วนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ ตั้งแต่ผ่านเลือกตั้งล่าสุดไปเดนเหมือนแกจะฟอร์มตกเลยนะ นี่นะ มาก็สู้ใครไม่ได้เลยนะ มันเอ้ยนี่มีต่อยวักกี้ไปได้ตัวหนึ่ง นี่นะมีต่อยไปได้ตัวหนึ่งนะ แต่ถ้าไปเผลอโดนฮักกี้วักกี้จับ jump scare ใส่เมื่อไหร่เดี๋ยวคุณลุงโลโต้ก็ไม่รอดนะฮะ เดี๋ยวลองให้ฝูงลิงฝูงนี้นะมาลุมทางด้าน682ดูว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ไป เอาแล้วครับ682บอกอาหารอันโอชะนะรอบนี้มีหลายตัวซะด้วยนะฮะจะมา jump scare อะไรฉันก็ไม่สนเพราะฉันจะไล่งับนายให้เป็นของกินเล่น นี่นะ682เริ่มไล่งับนะฮะถึงแม้ว่าเราฮักกี้วักกี้ตัวเล็กเนี่ยจะลุม jump scare ใส่สักแค่ไหนนะ682ก็บอกว่าฉันเป็นอมตะ นะโอเคถ้างั้นก็เสกกลับไปก่อน แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เขาอยากมาแจมด้วยเช่นเคยนะนั่นก็คือ ชายหัวกลับนะครับบอกว่าเด็กพวกนี้เนี่ยมาเล่นอะไรกันเยอะแยะนะแต่ผมจะไล่กลับบ้านให้หมดอ่ะไป เสกลูกมะพร้าวมาใส่หลังฮักกี้สีเหลืองโอ้ยโดนไปเจ็บเบาๆนิดหน่อยเอ้ยนี่ไงนี่ไงมา jump scare เหรอ jump scare เหรอ โอ้นี่นะต้องให้แปลงร่างเป็นร่างแดงเลยนะ ไหนขออีกทีดิขออีกที นี่โชว์ให้น้องๆในช่องเขาดูกันหน่อยว่า jump scare ก็ไม่สามารถทำอะไร นี่ชายหัวกลับคนนี้ได้นะ นี่อยู่ในควันแดงๆแบบนู้นนะ โอ้โหนี่จะมากี่ตัวก็ต่อยร่วงหมดนะครับ เฮ้ยทำไปเล่นไปนะเลือดแกเหลือหนึ่ง <laughs> เหลือหนึ่ง HP เหมือนกันนะชายหัวกลับเราเนี่ยนะ นะแต่แกไม่ตายนะฮะ อ่ะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายของรายการในวันนี้นะฮะนั่นก็คือ Mommy Long Legs นะครับเวอร์ชั่นอัปเดตใหม่นะครับนี่นะฮะ มีเลือดเยอะกว่าเวอร์ชั่นเก่าแต่เทียบกับเวอร์ชั่นเก่าที่พี่สมบอยเพิ่งจะรีวิวไปเมื่อวันศุกร์นะ เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยดูจะตัวอ้วนกว่านะตัวใหญ่กว่านะแต่ว่ามีเลือดแค่10,000 HP เท่านั้นเองนะและแอนิเมชันก็ดูมีไม่ค่อยเยอะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูตัวใหม่ดิว่ามีแอนิเมชันอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะแล้วก็เช่นเคยครับกดอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เราต้องมาใช้ฟังก์ชันดูแอนิเมชันจากตรงนี้แทนนะครับอ่ะกด1เฮ้ยอะไร ท่าโจมตีท่าที่1อะไรครับนี่เมื่อกี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะแล้วพอกดโจมตีท่าที่1เฮ้ย กลายเป็นทำหน้าตาน่ารักใส่ด้วยนะ แล้วแกไปยืนโบกจราจรอะไรของแกครับพี่ นะฮะ อ่ะท่าที่2เป็นไงโจมตีท่าที่2เฮ้ย ใช้หัวแล้วครับ ใช้หัวยืดออกไป นะแต่ตัวยังกางแขนเป็นทีโพสแบบนี้อยู่ แต่หัวยื่นไปแล้วนะฮะแล้วก็มีแอนิเมชันการตายของเขาด้วยนะเดี๋ยวโอ้ยนี่มี action การตายเฮ้ยจุ๊บ นี่นะ ต่อไปก็จะเป็นท่า jump scare ที่จะมีทุกคนนะสำหรับ mod pack นี้นะ นี่นะแกจะกระโดดมางับจับแบบนี้แล้วก็แหละ จบเกมเริ่มใหม่ เดี๋ยวลองปล่อยให้สู้กันหน่อยซิว่าเก่งจริงหรือเปล่านะครับ ไปแล้วไปแล้ว eat your inside นี่ทีเดียวนะเวอร์ชั่นเก่าตายเลยนะครับดูอีกที ดูอีกที ดูอีกทีนะครับตายเลยนะครับ โอ้โหเนี่ย Mommy Long Legs เรานะ เดี๋ยวลองเอาให้คนมาโดนทรมานอีกสักคนหนึ่งนะอย่างคอสตูมแมนมาหน่อยนะไปแล้วไปแล้วโดน jump scare ทีเดียวนะครับ ตายนะครับ ลองเจอกับฮักกี้เวอร์ชันนี้ดูบ้างนะฮักกี้เวอร์ชันอูหลังอูตัง ยังไง โดนเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเป็น682อ่ะจะไหวหรือเปล่า682ผู้ไม่กลัว jump scare ผู้ไม่กลัว jump scare อยู่แล้วนี่นะถึงจะจำแค่ไหนแต่682ก็ยังคงงับได้ต่ออย่างไม่ใยดีนี่นะฮะแล้วก็คุณแม่แกก็ไม่ได้เป็นไรเหมือนกันนะเพราะแกไม่โดนงับ <laughs> แกจับหาง เอาโดนอ่ะ <laughs> โดนแม่ถ้าผิดเหลี่ยมนี่โดนเหมือนกันนะ โอ้ยลงไปนอนกองเลยนะครับ นะครับก็เรียกได้ว่าอัปเดตโดยรวมนะของ mod นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตามที่เราได้เห็นกันไปเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรมาเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวพี่สมบอยจะรีบเอามาให้น้องๆได้ดูกันต่อเลยอย่างเช่นเคยนะครับนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่สมบอยขอจบการรีวิว mod แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่สมบอยด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่สมบอยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ